ความรู้จักกับเงินของฮ่องกงครับ น้อยสุดก็จะเป็น10 เซน 20 เซน 50 เซน 1 ดอลลาร์ฮ่องกงครับ 2 ดอลลาร์ฮ่องกง แล้วก็มากสุด 5 ดอลลาร์ฮ่องกง จริงเมื่อก่อนมีเหรียญ10 ดอลลาร์ด้วยนะแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ก็ไม่ค่อยใช้กันแล้วนะเพราะมันไม่รู้เหมือนกันนะไม่ค่อยใช้กันแล้ว ก็มีเงินมาบอกแค่นี้กันนะ แบงก์ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปหน้านะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังของทุกเหรียญเดี๋ยวไปพลิก ขอพลิกอย่างนี้อุ้ยนี่ครับ ก็ได้มาแล้วก็นี้ก็จะเป็นด้านหลัง เหรียญตัวนี้มันก็มีค่า อันนี้มีค่า4 บาท 1 ดอลลาร์เท่ากับ4 บาท <coughs> อันนี้มีค่าต่างอันนี้ก็ทำไว้4 บาท 8 บาท แล้วมีอันนี้มีค่า20 บาท <coughs> โว้ยแล้วเหรียญนี้จะหนาเป็นพิเศษไงเหรียญนี้มันจะหนา5 ดอลลาร์เนี่ยเวลาพกก็จะหนักๆหน่อย แต่มันก็ไม่หนักมากอะไรขนาดนั้นก็จะเป็นเงินให้เพื่อนๆจำนี่10 เซน 20 เซน 50 เซน อันนี้ก็1 ดอลลาร์ก็คือ100 เซน 2 ดอลลาร์ 5 ดอลลาร์ แล้วก็ยังมีอีกเหรียญนึงก็คือ10 ดอลลาร์แต่เราไม่นิยมใช้กันด้วยนะ มีเงินแค่ฮ่องกงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ